ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผม MR. OIL เกม Shadow Fight 2 นะครับ ผมวันนี้เราจะมาทำภารกิจปราบบอดี้การ์ดตัวที่2ของเจ้าเล็บกันนะครับผมมันมีชื่อว่าบริกนะครับผม มาดูกันว่ามันจะดุเดือดแค่ไหนผมบอกไว้ก่อนเลยว่า ครั้งนี้ผมจะลุยพร้อมกับทัวร์นาเมนต์อีกนะครับผมมาดูกันว่ามันจะดุเดือดแค่ไหนรับรองว่าดุเดือดแน่นอน ซึ่งตอนนี้ผมได้ซื้ออาวุธมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมนั่นก็คือมีดอันนี้นี่เองนี่ เราเข้าสนามรบ นี่ครับ โอเคลุยกันเลย Such a difficult creature like you is hardly a change and for me prepare to be caused little man ภารกิจนี้ให้เราปราบเจ้าบริกนะครับผมมาลุยกันเลย ตัวที่2บริกนินจากระบองกล้ามโต มา ได้เวลาออกลุย มาเลย นี่แค่นี้โอเค เออ นี่ดีๆไอ้บ้าเอ้ยไม่นี่โจมตีแรงมากแรงไปถึงไหนฮะรังอาจมันแรงกับไอ้นินจาดำผู้นี้เหรอเอ้ยถีบหน้าวะนี่แหละนี่แหละ นี่แหละ นี่แหละแทงเข้าไป แทงเข้าไปอย่ามาตบหน้าด้วยกระบองนะนี่ ตบสอง โอเคได้เวลาออกลุย แผนการข่มขันศัตรูครับผมเป็นการข่มขันศัตรูนี่แน่ นี่แน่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  นี่แน่ นี่แน่นี่แน่อย่ามาอย่ามาอย่ามา นี่แน่นี่แน่ นี่แน่แทงแทง เอ้ยไม่ critical โอ้นี่แทงหลังแทงหลัง หลังนี่แทงซ้ำ แล้วก็ชนะมาอย่างง่ายดายนะครับผม นี่เป็นไงชนะมาได้แล้วนะครับ I don't understand how could one small defeat me okay นี่ later ต่อไปพร้อมกับด่านทดสอบได้เวลาต่อสู้แล้ว มา นินจาดาบยาวโอ้โห นี่แหละคู่ต่อสู้ของเรา มันกากไปมั้งโอ้โห ดาบอันนี้มัน เอาเกณฑ์ก็ไปใกล้ ไอ้บ้าเอ้ยมันจับทุ่ม เอ้ยฟันหัวไม่ฟันหัวเอ้ย จับทุ่มหน้าแม่ง อย่ามาซ่าอย่ามาซ่าเอ้ย นี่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 เอ้ย เอ้ย เอ้ยไอ้บ้าเอ้ยไม่เก่งไปถึงไหนฮะเก่งไปถึงไหนฮะ นี่นี่ นี่นี่นี่มานี่เอ้ย นี่นี่ฟันหลังนี่ คิดว่าจะชนะฉันได้เหรอฮะ โค้ชคอล รอบสองมา นี่มาเริ่มด่านแรกแผนการขุบขันศัตรูการขุบขันศัตรู นี่แน่นี่แน่ จับทุ่มหน้าแม่ง ฟันซ้ำฟันซ้ำ เอ้ยนี่แน่นี่แน่นี่นี่แน่ฟัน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 ซ้ำโดนไปซะโดนไปซะ แล้วก็ผ่านไปได้อย่างง่ายดายนะครับผม นี่ได้เงินหลายบาทเลยฮะ ได้เวลาอัปเกรดชุดแล้ว เอาซื้อหมวกหรือว่าซื้อชุดดีเอาชุดก่อนแล้วกันวะ นี่ได้ชุดมาแล้วนะครับผมตอนนี้ได้เวลาออกลุยทัวร์นาเมนต์ ไปกันเลยนะครับผม มาสู้กันนะครับกับ เวลเวท นะครับผม มาดูกันว่ามันจะดุเดือดแค่ไหน นี่แน่นี่แน่แทงหัวแทงหัวแม่งแทงแทงตัวกับแทงหัว ไอ้ยังไม่จับพุ่มว่ะ นี่แน่แทงแม่งแทงแม่งแทงแม่งเอ้ยนี่แน่แทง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 แม่งเอ้ย ไอ้ยังเป็นแทงหลังไอ้ยังนกกูนกกูนกว่ะ มันก็กลายเป็นกังฟูไปแล้วเหรอเนี่ยนี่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 แทงเตะนะนี่ นี่ไอ้ยังไม่จับกูทุ่มว่ะ นี่นี่ ไอ้ยังมันถีบกู เอาคืนมั่งเอาคืนมั่งบางอาจทำอาวุธหลุดมือ กูฮะ Amazing Effect นะครับผม มาอย่านกอีกนะตานี้เอ้ย นี่ first strike first strike เอ้ย เอ้ยเอ้ยไอ้ที่มันแทงขาเรา นี่เนี่ยแทงคืนมั่งแทงคืนมั่ง แทงเอ้ย เอ้ยนี่นี่นี่แทงคืนมั่งแทงคืนมั่งแทงแทงแทงคืนมั่งนี่หนึ่ง นี่หนึ่งนี่หนึ่งเอ้ยนี่หนึ่งสองแล้วก็สามสี่ แล้วก็ผ่านไปได้อย่างง่ายดายอีกแล้วนะครับผม โอเค ได้เวลาอัปเกรดหมวกแล้ว เอาโอเค ซื้อหมวกนี่มา เคนโดแม็ก แล้วก็ได้หมวกมาแล้วนะครับผม โอเค ยังไงวันนี้ก็ขอจบการ cast เกมแค่นี้ก่อนนะครับผม ถ้าใครชอบเกมนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับผม คลิปหน้า Shadow Fight 2 ผมจะมาโชว์ทัวร์นาเมนต์อีก และพร้อมที่จะ มาปราบบอดี้การ์ดตัวที่3ของเจ้าเล็บนะครับผม โอเคสำหรับวันนี้สวัสดีครับ